สวัสดีผมแบกิล และตอนนี้ผมอยู่ที่ไอซ์แลนด์เหนือ ร้าน อุมอคค่า วันนี้ผมพาพิมพ์ไพพันธ์มาเดท และมันเป็นความตัดสินใจผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตผม ผมเลี้ยงเธอไม่ไหวแน่ภายในระยะเวลาสามปี เธอสามารถกินไอติมทั้งลูกได้ และเธอสามารถกับจัดการกับก้อนน้ำแข็งภูเขาน้ำแข็งนี้ได้อย่างแน่นอน นี่คือสภาพที่เธอจัดวางไว้ มันเยี่ยมเลยทีเดียวนะ วันนี้ผมก็มีเพลงเล็กๆน้อยๆอยากจะ ฝากให้เธอผู้นี้พิมพ์ไพพันธ์ กับเพลงแพ้คางให้พิมพ์ไพพันธ์ น้องพิมพ์ไพพันธ์ทำไมน้องดูอ้วนจัง จุดจบเธอเบาหวานหรือไม่ก็ความดันชัว เวลาเธอโมโหรู้ไหมมันช่างน่ากลัวเหมือนแม่วัว ตกมัน แขนเธอเท่าเสาไฟขาเธอเท่ารถแมคโครดูดีๆแล้วเธอเหมือนหลักกิโล แต่ฉันแพ้คางและเนียงเธอ มันเกิดจากเธอชอบกินแล้วก็นอน สหางโอ้เธอนะขอวอนแต่มันน่ารักรู้ไหมใจฉันกำลังละลาย เอาไงกันดีละกับไขมันเอาไงกันดีละกับต้นขามันมีเสน่ห์ตอนเธอพูดจาแบบมาไม่ค่อยรับประทานยังงงตัวเองทำไมถึงชอบเธอแต่เธอน่ะไปอยู่ในสารไข่ฟงถ้าพูดถึงน้ำหนักคนคงจะลดลงแต่ฉันก็รักเธอจนหมดใจ
จบแล้วเหรอ
และนี่จะโชว์ความสามารถพิเศษของเธอในการ
ได้ไหม
ในการ แซงเคี้ยวขย้ำของเธอนั้น มีความสามารถพิเศษ และ หลังจากนี้ผมคงคิดว่าผมคงไม่กล้าจีบใครอีกแล้ว ผมคงเข็ดกับผู้หญิงคนนี้ไปอีกนาน และ ต้องขอโทษด้วยที่ไม่มีไก่ป่าเพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูวางไข่ของพี่ใบพันธุ์ ผมต้องดูแลเธอเป็นพิเศษ และอย่าลืมกับร้านอูมอคค่า ร้านนี้ดีถ้าบอกว่ามากิน ถ้าบอกว่ารู้จักจากแบกิวเนี่ยรับรองว่า จ่ายเท่าเดิม ไม่มีส่วนลดแต่อย่างใด เผลอๆจะเพิ่มด้วยซ้ำ วันนี้ต้องลาไปก่อน และนี่คือ เมนู อะไรวะ
เรนโบว์
ต้องให้พี่เจ้าของร้านมาแนะนำ
เรนโบว์
หมูกรอบแบบหมูกรอบ
อันอันนี้เป็นหมูกรอบ
หมูกรอบใส่หมูกรอบด้วย
โอ้มือสั่น นี่คือหมูกรอบ เออนี่ก็เป็น จุดไคลแม็กซ์ของร้าน
เฮ้ย มีชิ้นเดียวก็มาแย่งกิน
เฮ้ยไม่พอใจผมเนี่ย
โอ๊ย
ก็ขอตัวไปก่อนวันนี้ สวัสดี
แล้วเราจะ